เจ๊เจ๊เจ๊ขอสวัสดีท่านท่านผู้ชมนะ สวัสดีวันนี้ผมก็จะมาฝึกฝีมืออีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาฝึก โอ้ยผมตายแล้ว โอ้ยตายแล้วโดนโดนที่ผมตุยหลัง What the fuck เก่ง อ้อ เอ้า อะไรวะ โอ้ไม่ว่ะ โง่เชิญเดียวเอานะอืม อืม เห็นพี่ชาย พี่สูเอาหมา
ข้างหลังน่ะ
อะ
อืม
ไอ้ผมเห็นคนเห็นคน โอ๊ยผมตายอะ ตายง่าย ตายง่ายตายเย็น เอซูวาไคซีเอ๊ะ
หัว
พี่ผมค่ะตอนนี้ผมก็อยู่ตรงนี้ กำลังหาพี่ชายผมอยู่ เฮ้ยเอาพี่ชายผมโง่เกิน พี่ชายโง่เกินอะ โอ้ยใครอยู่วะ ทีนี้ผมก็ผมมาก็บอกเลยไอ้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 ทูฟักกิ้ง เฮ้ยตอนนี้ผมเจอพี่ชายผมแล้ว อ้าวจ้า มา พี่ผมโป๊เกินโป๊
หัวร้อยห้า
พี่ผมโป๊เกินตอนนี้ผมเจอพี่ชายผมแล้ว
เลือดผมเหลือน้อยเกิน
พี่เบย เจอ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  ขอบคุณพี่ชายตอนนี้ผมก็เจอพี่ชายอยู่นะคะพี่ ตอนนี้ผมก็เจอพี่ชายเจอเจอพี่ชายอีกแล้วอะ เอ้าพี่ชายโง่เกิน เฮ้ยพี่ชายผมอยู่นี่